สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ไปได้กระถางแตกๆมาแบบนี้นะคะ เนี่ยมันแตกข้างๆแบบนี้นะคะ เสียดายค่ะจะทิ้งอันนี้เป็นกระถางดินเผาด้วย วันนี้ดาวก็เลยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาปลูกต้นไม้กันในนี้นะคะ แล้วก็ประดับตกแต่งให้สวยเอาไว้วางไว้ที่บ้านค่ะ แตกแบบนี้ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดาวจะปลูกอะไรออกมาในรูปแบบไหนกันค่ะ และที่ดาวจะปลูกวันนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นเก๋งจีนนะคะ กิ่งเขาหักพอดีเลยมันร่วง เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ที่เห็นเนี่ยเป็นพรมเปอร์เซียนะคะพันธุ์นี้ก็คือมันร่วงค่ะ แล้วกิ่งหัก ดาวก็วางทิ้งไว้นะคะ ประมาณ เนี่ยได้ 2-3 วันแล้วล่ะแห้งแล้วแผลแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเก๋งจีนนี่แหละ ลงปลูกในนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย เอาถ่านนะคะ ปิดช่องก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาเตรียมดินค่ะสำหรับการปลูกค่ะ สำหรับวัสดุปลูกนะคะ เราเน้นให้มีความโปร่งค่ะ เราใช้ทรายนะคะ อันนี้เป็น ที่เราไปตำมานะคะ ก็คืออันนี้เป็นถ่านนะคะก้อนเล็กๆค่ะ ถ้าก้อนไม่เล็กท่านผู้ชมไปตำมานะคะ ส่วนมากนะคะถ่านที่เราซื้อมาจะก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาตำๆแบบนี้ให้ก้อนเขาเล็กลงค่ะ หลังจากที่เราตำถ่านมาเรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็น ขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็ ดินค่ะ ดินที่เราหมักไว้นะคะ เนี่ยทุกอย่างก็คืออย่างละ1ส่วนเท่าๆกันเสร็จแล้วเราผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะดินเราจะมีความโปร่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอามาใส่ ในกระถางดินเผาของเรา ในนี้นะคะ นี่ให้ลาดมาทางนี้หน่อย อันนี้ก็เกิด ไอเดียล้วนๆนะคะ แบบนี้ โอเค แบบนี้ค่ะ หลังจากเรียบร้อยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเก๋งจีนค่ะ ที่ร่วงลงมานะคะ เราจะจิ้มลงตรงนี้ ตรงกระถางแตก จิ้มลงตรงนี้เลย จะได้ดูแบบว่าเขาโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นเก๋งจีนกันค่ะ ที่ร่วงลงมานะคะ วันนั้นฝนตก และก็ลมแรง ก็ร่วงมานะคะ แล้วก็เอามาใส่ นี่ค่ะ หาจากกระถางแถวนี้แหละค่ะ เอามาเลย นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนเราจะสวนถาดเก๋งจีนนะคะ ไอเดียล้วนๆ ใส่ลงไป ตัวนี้เป็นพันเลื้อยนะคะ เราก็จะเอาพันเลื้อยเนี่ย นี่ เอาออกมาค่ะ เก๋งจีนทับทิมนะคะ ที่เรียกว่าเขาเป็นทับทิมเพราะว่าเนี่ยค่ะลูกเขา เขาเรียกอะไรลูกดอก ดอกเขาเนี่ยจะเหมือนลูกทับทิมเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวดึงออกมา พอแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเก๋งจีนทับทิม ใส่ลงไปตรงนี้ เพิ่มอีกหน่อย มาเป็นยวงเลย เยอะมาก วางนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะหาหินที่เรามีค่ะ เอามาใส่โรยนะคะ วันนี้เรามีหินเป็นแบบนี้ นี่ โรยเลยค่ะ โรยโรยโรยให้ทั่ว พอโรยทั่วแล้วเขาจะสวยนะคะ นี่ ท่านผู้ชมอาจจะเป็นหินสีๆก็ได้นะคะ อันนี้เราคือมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแหละค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารดน้ำค่ะ พวกดินต่างๆจะได้ร่วงๆเนาะ เสร็จแล้วรดน้ำค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสวนถาดเก๋งจีนของเรา รดวันนี้พอนะคะ แล้วก็เว้นไปหลายๆวันเลยค่ะ ก็คือวันนี้ชุ่มแล้วนะคะ วันอื่นๆเราก็เว้นไว้ก่อน เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำมากเกินไปนะคะ เนี่ย การปลูกต้นไม้ทำให้เราเป็นคนมี ความละเอียดนะคะ แล้วก็ มีสมาธิด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เราทำออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ตรงนี้ที่แตกก็จะเป็นเก๋งจีนนะคะ ยืดยืดออกมายื่นยื่นออกมาแบบนี้นะคะ จะได้ดูไม่รู้สึกว่าเขาขาดหรือหายอะไรไปนะคะ เก๋ไปอีก เนี่ยนี่นะคะ เป็นกระถาง ออกมาเป็นต้นไอ้นี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มโตเนี่ยเขาก็จะแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เก๋งจีนทับทิมค่ะ อันนี้ก็เหมือนปะการังเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นการจัดสวนถาดเก๋งจีนค่ะ แบบสวยๆ แล้วก็ได้ใช้ไอเดียได้ใช้ จินตนาการด้วยนะคะ ท่านผู้ชมว่างๆนะคะ ก็ลอง มองหาถาดหรือว่ากระถางอะไรที่เรามีเนี่ยลองเอามาทำตามกันแบบนี้ดูนะคะ จะได้เพลินๆค่ะ แล้วก็เราก็ได้ขยายเก๋งจีนด้วยนะคะ สามารถเอาไปตั้งไปวางสวยๆในบ้านได้ด้วยแล้วแถมยังไม่ต้องทิ้งกระถางที่แตกๆแบบนี้ด้วยค่ะท่านผู้ชมก็ลองทำตามที่เราทำกันดูนะคะ เอาเป็นไอเดียก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ